สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันศุกร์ที่ 2 ธันวาคม พุทธศักราช 2559 ครับ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงรับการขึ้นทรงราชย์เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 10 แห่งบรมราชจักรีวงศ์ วันนี้เวลา 19:16 น.สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้พลเอกเปรมติณสูลานนท์ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์พร้อมด้วยนายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและนายวีรพลตั้งสุวรรณประธานศาลฎีกาเฝ้าทูลละอองพระบาท โอกาสนี้นายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติในฐานะประธานรัฐสภากราบบังคมทูลเชิญองค์รัชทายาทเสด็จขึ้นทรงราชย์เป็นพระมหากษัตริย์สืบราชสันตติวงศ์ทรงราชย์เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 10 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ ในการนี้มีพระราชดำรัสตอบรับการขึ้นทรงราชย์และมีพระราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เฉลิมพระปรมาภิไธยว่า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
ตามที่ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ปฏิบัติหน้าที่ประธานรัฐสภา ได้กล่าวในนามของ ปวงชนชาวไทย เชิญข้าพเจ้า ขึ้นครองราชย์ เป็นพระมหากษัตริย์ ว่าเป็นไปตามพระราชประสงค์ ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร และเป็นไปตาม บทบัญญัติของกฎมณเฑียรบาล ว่าด้วยการ สืบราชสันติวงศ์ กับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนั้น ข้าพเจ้าขอตอบรับเพื่อสนองพระราชปณิธาน และเพื่อประโยชน์ของประชาชนชาวไทยทั้งปวง
นั้นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ประทับราบณพระสุจนีหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงกราบถวายบังคมทรงเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพทรงกราบราบ หลังจากนั้นพลเอกเปรมติณสูลานนท์กราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ซึ่งได้มีพระราชปฏิสันถานกับคณะผู้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลทรงบำเพ็ญพระราชกุศลปัญญาสมวานถวายพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร วันนี้เวลา 10:53 น.
พระบาทสมเด็จพระบาทสมเด็จเป็นความเจริญ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลเสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลปัญญาสมวานหรือทรงบำเพ็ญพระราชกุศล
พระศพที่ท่านถวายนั้น ได้เปลี่ยนมาใช้ศพ นอดพระของเรื่อง
50 วันถวายพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวังพร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณรวมทั้งคุณพลอยไพลินเจนเซ่นและคุณสิริกิติยาเจนเซ่น ในการนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยและเครื่องราชสักการะกราบถวายบังคมพระบรมศพแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวารที่หน้าพระแท่นมหาเศวตฉัตรทรงกราบพระสงฆ์30 รูปที่สวดพระพุทธมนต์แต่วันก่อนถวายพรพระจบแล้วสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลเสด็จพระราชดำเนินไปทรงประเคนภัตตาหารแด่สมเด็จพระราชาคณะ
เมื่อ ได้ใช้มาแต่โบราณกาล
สำรับภัตตาหาร นอกนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระราชวงศ์ทรงประเคนพระสงฆ์รูปต่อไปตามลำดับพระสงฆ์รับพระราชทานฉันเสร็จแล้วทรงทอดผ้าไตร30
เป็น
ไตรพระสงฆ์สดับปกรณ์ทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาเจ้าพนักงานนิมนต์พระสงฆ์ที่จะถวายพระธรรมเทศนาและสวดพระธรรมดาขาขึ้นนั่งยังอาสนะ
คือไม่ชอบแสดง
ต่อจากนั้นทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศพระราชทานแก่เจ้าพนักงานเชิญไปตั้งที่โต๊ะข้างธรรมาสน์ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระโกศพระบรมศพ
คำหยาบอยู่เป็นด้านนะครับ
สำหรับพระบรมศพ ทรงธรรมทรงศีล
เป็นที่
พุทธัสสะนะโมตัสสะ
พระพรหมกวีเจ้าคณะภาค 13 เจ้าอาวาสวัดกัลยาณมิตรถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนาเรื่อง
พระ บัดนี้
สันตุถิกถา
ได้รับพระราชมงคลอันสูงสุดดังที่
จบแล้วสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
พระบาทสมเด็จพระปรมินทร
เสด็จพระราชดำเนินไปทรงจุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุก
เป็นต้น พระราชกรณียกิจน้อยใหญ่แลในพง
ที่หน้าพระแท่นมุก พระสวดธรรมกถา พระสงฆ์สี่รูปสวดพระธรรมกถาจบแล้ว
คำว่าสันโดษนี้เป็นคำที่แฝงใหม่
ทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากันเทศ
ขอพระเมตตาคุณพระกรุณาคุณพระขันติคุณปัญญาบารม
ทรงทอดพระไตรถวายพระเทศและพระสวดธรรมกถาพระสงฆ์สดับประกีรณ์ทรงหลังทักษิโณทก
แล้วก็เดิน
พระสงฆ์ถวายอนุโมทนาเจ้าพนักงานนิมนต์พระสงฆ์ที่จะสดับประกรณ์เท่าพระชนพรรษาพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรเที่ยวแรกขึ้นนั่งยังอาสนะสงฆ์พร้อมแล้วสวดมาติกาจบแล้วสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทราเทพยวรางกูล
ลานพระวรกาย ถวาย กับประชา
ทรงทอดพระไตรพระสงฆ์สดับปกรณ์ทรงหลังทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลทรงทอดพระไตรพระสงฆ์สดับปกรณ์จนครบ
ขอถวายพระพร
89 รูปเสร็จแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปทรงกราบพระพุทธรูปประจำพระชนมวารที่หน้าพระแท่นมหาเศวตฉัตร
และจากนี้ไปก็จะเน้นกับประชาชนในช่วงต่อไป
และเสด็จพระราชดำเนินไปทรงกราบที่หน้าพระโกศพระบรมศพ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังมุกหน้าพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาททรงจุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุกที่หน้าเตียงพระสวดพระอภิธรรมแล้วเสด็จออกจากพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทเสด็จพระราชดำเนินกลับ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินลง
ประกาศแต่งตั้งประธานองคมนตรี สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลมีพระราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่าโดยที่ประธานองคมนตรีได้กราบถวายบังคมลาออกจากตำแหน่งประธานองคมนตรีและทรงพระราชดำริเห็นเป็นการสมควรแต่งตั้งประธานองคมนตรี อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 2 แห่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวพุทธศักราช 2557 ประกอบกับมาตรา 12 มาตรา 13 และมาตรา 16 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2550 จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้พลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นประธานองคมนตรีทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประกาศณวันที่ 2 ธันวาคม พุทธศักราช 2559 เป็นปีที่ 1 ในรัชกาลปัจจุบันผู้รับสนองพระราชโองการพรเพชรวิชิตชลชัยประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระทหารเช้าแด่พระพิธีธรรมที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช วันนี้เวลา 7:07 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวังทรงบำเพ็ญพระราชกุศลในการพระพิธีธรรมที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรับพระราชทานฉันภัตตาหารเช้าซึ่งเป็นพระพิธีธรรมจากวัดสระเกศราชวรมหาวิหารและวัดจักรวรรดิราชาวาสวรมหาวิหารที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพมาแต่ค่ำวานนี้ ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบรมวงศานุวงศ์ราชสกุลต่างๆเป็นผู้ปฏิบัติพระหรือผู้คอยดูแลในระหว่างพระพิธีธรรมรับพระราชทานฉันภัตตาหารเรียกว่าปรนนิบัติพระหรืออังคาสซึ่งเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่มีมาแต่สมัยพุทธกาลจนถึงปัจจุบันโดยเฉพาะในงานพระราชพิธี เวลา 19 นาฬิกาท่านผู้หญิงบุตรีวีระไวทยะเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลสวดพระอภิธรรมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังโดยพระพิธีธรรมที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพเป็นพระพิธีธรรมที่นิมนต์มาจากวัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหารและวัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร พระพิธีธรรมเป็นตำแหน่งของพระสงฆ์ที่พระมหากษัตริย์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าอาวาสในพระอารามหลวงคัดเลือกพระสงฆ์ที่อยู่จำพรรษาในพระอารามนั้นๆทำการฝึกหัดสวดพระอภิธรรมโดยใช้ทำนองที่ต่างไปจากทำนองสวดศพบุคคลชั้นสามัญปัจจุบันมีอยู่10พระอารามและในวันพรุ่งนี้สำนักพระราชวังจะเปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวังได้ตามปกติ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 14:57 นาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังชั้น 18 ตึกภปร.โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยในการพระราชทานประกาศนียบัตรกำกับเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่ 1 แก่ผู้บริจาคเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดโลหิตจากกระแสโลหิตผู้บริจาคโลหิตครบ 100 ครั้งผู้บริจาคเงินผู้ช่วยเหลือกิจการเหล่ากาชาดจังหวัดผู้ช่วยเหลืองานและสนับสนุนอื่นๆจำนวน 172 ราย พระราชทานประกาศนียบัตรเข็มและบัตรสมาชิกกิตติมศักดิ์แก่ทายาทผู้บริจาคอวัยวะซึ่งสภากาชาดไทยได้นำอวัยวะไปใช้ประโยชน์แล้วจำนวน 69 ราย โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นางเวโรนิก้าสุธิรัตน์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลสมทบทุนการก่อสร้างศูนย์รักษาพยาบาลรวมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระพันวัสสาอัยกาเจ้า 150 ปีโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารเทิดพระเกียรติสมเด็จพระญาณสังวรเจริญสุวัฒโนพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสมทบทุนสร้างศูนย์รักษาพยาบาลรวมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระพันวัสสาอัยกาเจ้า 150 ปีโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชาสมทบทุนจัดซื้ออุปกรณ์เครื่องมือแพทย์สำหรับงานหอผู้ป่วยวิกฤตศัลยกรรมฝ่ายวิสัญญีวิทยาโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย สมทบทุนแข็งแรงมั่งมีเงินฝากบริหารอาคารสธ.หน่วยหัวใจสมทบทุนงานผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะฝ่ายวิสัญญีวิทยาและศูนย์โรคหลอดเลือดสมองแบบครบวงจรสมทบทุนครอบครัวคุณพิชิตคุณสุวดีจงสถิตวัฒนาและเพื่อนๆสมทบทุนบำรุงศูนย์รับบริจาคอวัยวะสภากาชาดไทยรวมทั้งสมทบทุนศูนย์สมเด็จพระเทพรัตน์แก้ไขความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะ พร้อมกันนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกรรมการสภากาชาดไทยและผู้แทนภาคเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายตัวในโอกาสรับหน้าที่ใหม่รวมทั้งพระราชทานประกาศนียบัตรแก่นายกเหล่ากาชาดจังหวัดที่พ้นจากหน้าที่และนายกเหล่ากาชาดจังหวัดที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่ ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องประชุมใหญ่ชั้น 9 ทรงร่วมกิจกรรมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระบรมราชูปถัมภกสภากาชาดไทยที่คณะกรรมการสภากาชาดไทยจัดขึ้น จากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมกรรมการสภากาชาดไทยครั้งที่ 323 โดยที่ประชุมมีระเบียบวาระต่างๆอาทิการรายงานการรับบริจาคโลหิตและการดำเนินงานของศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยการถวายผ้าพระกฐินสภากาชาดไทยประจำปี 2559 การดำเนินงานขับเคลื่อนตามนโยบายอาสาสมัครสภากาชาดไทยและแผนแม่บทการพัฒนาระบบงานอาสาสมัครสภากาชาดไทยรวมทั้งการนำเสนอกิจกรรมเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชตลอดจนรายงานการปฏิบัติงานในงานพระราชพิธีพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะ วันนี้คุณเจกรัตนาตั้งตระกูลและดิฉันธนสรอมตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ